สวัสดีครับคุณหรั่ง
อร่อยครับ
ขออนุญาตนะรบกวนเวลาคุณรับประทานอาหารสักแป๊บนึงนะ
ได้ครับ
ได้ไหมครับอันนี้อยู่กับคุณไอซ์นะครับผมสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหรั่งกินข้าวกับอะไรครับเนี่ยแกงอะไรครับแกงหน่อไม้นะเช้าๆนะกินข้าวแล้ววันที่คุณไปเรียนนี่รู้สึกไงบ้างครับผมวันแรกเลยได้เรียนไหม
แกงหน่อไม้ครับ ครับ
หนุกนะเจอเพื่อนมีเพื่อนใหม่เข้ามาไหม
มีสองคนครับ
อ๋อเพื่อนใหม่เหรอเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้หญิงครับ
แล้วคุณชอบไหม แล้วมีคนมาชอบไหม มีแบบมากระแนะกระแหนไหมแบบมาถามมานั่งข้างอะไรเงี้ย
อันนั้นก็มีแต่เพื่อนแหละ
อ๋อมีแต่เพื่อนเพื่อนผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
อ๋อก็เล่นกันปกติใช่ไหม แต่ก็เรียนก็ปกตินะไม่มีอะไรได้เรียนไหมวันแรก
เรียนเอ้ยไม่ได้เรียนดิเอาของแล้วก็
ก็เอาของไหนพวกสมุดอะไรอยู่ไหนได้มาไหม
เอามาแค่นี้เพราะมันเป็นการบ้าน
โอ้ นี่คือสมุดของเรียนเหรอเนี่ยอันนี้สังคมศึกษานะครับอุ้ยทำไมมันเก่าจัง โอ้สมุดนี่นะครับผมเป็นสมุดโรงเรียนที่อุ้ย ไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะครับผมนี่ไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะครับผมดูไม่เปลี่ยนเลยนะครับดูโง่มากนะครับและนี้ต่อไปคืออะไรครับเนี่ยใบเกรดคุณหรั่งเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาดูเกรดไอ้หรั่งกันนะภาษาไทยเกรด3นี่ครับ
โอ้ 2.5เป็นส่วนใหญ่นะ
ภาษาไทยเกรด3คณิต 2.5 วิทยาศาสตร์ 2.5 สังคม 2.5 ประวัติ 2.5 สุขศึกษา 3.5 ศิลปะ 3.5 แล้วก็อะไรวะเนี่ยอังกฤษ 2.5 มันไม่มี1สักอันเลยนะมันก็มี2แต่ทำไมมันถึงได้ที่20กว่าไม่งั้นเพื่อนมันคงเก่งมากอ่ะ
เกรดสี่อันดับหนึ่งคือเกรดสี่เต็ม
คงว่าคง4เต็มหมดใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรทำได้แค่นี้เดี๋ยวดีแต่ต้องตั้งใจเรียนอยู่เนาะเฮ้ยแล้วขอถามหน่อยเงิน30 บาทอะพอไหม แล้วซื้ออะไรบ้าง
ไม่เคยถามเลยนะว่ากลับมาเหลือหรือเปล่า
เหลือไหม
เมื่อวานใช้ไป15 บาทตอนเช้า
โอ้ มึงซัดเช้า15เลยเหรอ
ไม่ซื้อลิควิด
ซื้อทำไมแล้วทำไมไม่มาบอกว่าจะเอาขาดอะไรบ้างอุปกรณ์การเรียน
ลิควิดขาดแล้วอย่าง
ขาดอะไรบ้างพูดเดี๋ยวไปซื้อให้
ลิควิดแล้วก็
ลิควิดไหนบอกมึงซื้อลิควิดไปแล้ว
เหนื่อยเอามาละ
แล้วมึงบอกขาดลิควิด
ไม่ขาดแล้วตอนนี้
เดี๋ยวนะคุณ
ไอ้หรั่ง
เริ่มสับสนแล้วนะ
ขาดอะไรบ้างเดี๋ยวจะไปซื้อให้
โทรศัพท์แม่ไม่มีหรอ
อะไร ชุดนักเรียนได้ไหม
โอ้โหมึงจะกี่ชุดวะ
แล้วมึงใส่อะไรนี่
ไอ้หรั่งมึงจะเอากี่ชุด
ลูกเสือ
เอา
มึงบอกชุดนักเรียนอะไรมึงวะมึงตั้งสติก่อนกูรู้ว่าเช้าอยู่
กับชุดพละ
ฮะ
ชุดพละ
อ๋อโอเคแล้วไปซื้อที่ไหนสหกรณ์
ประมาณ 200กว่า อ่ะ
บอกประมาณ 200
ไปถามมาแล้วก็เดี๋ยวเอาตังค์ไป
ประมาณ200
คนดูบอกว่าเงิน30ไม่พอหรอกสมัยนี้เฮ้ยมันพอเพราะว่ามันไม่ได้แพง
อ่านเม้นเหรอ
ไม่ใช่มีเม้นเก่าๆคลิปเก่า
อ๋อ
มันพอนะครับเพราะว่ามันโรงเรียนไม่ได้โรงเรียนในเมืองอ่ะมันเป็นโรงเรียนแถวบ้านอ่ะมันไม่ได้ใช้อะไรเยอะในเมือง30 บาทกูว่าข้าวหมดแล้วจานเดียว
ก็มื้อเช้าก็กินจากที่บ้านไปแล้วใช่ไหม
แล้วซัดเต็มด้วยกูบอกเลย
อย่ากระดิกขาอย่ากระดิกขาเดี๋ยวกระทืบ
แล้ววันนี้ใส่รองเท้าถุงเท้าอะไรไป
รองเท้าเปียกเหรอ
เปียก
แล้วทำไมลุยน้ำอ่ะ
ก็มันปั่นจนรองเท้าแม่งกูเอาไปตากให้ขี้ดินตื้ม
หยุดนี่ขอบ
ต้นตีนแล้วกูยังโข
อันนี้ขับ กับทางไอ้ที่มันเนี่ยเลตตาซอยมันเนี่ย
เอามีเพื่อนแกล้งไหม
มือเปล่า
แล้วทำไง
สวน
โอ้ย
ว่าไม่เชื่อหรอก
กูก็ไม่เชื่อ
ตาแหลไอ้ด่าง
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีแล้วไหนบอกมี
เฮ้ยมึงอย่าแก้ข่าวแบบผิดๆสิ
โอเคเดี๋ยววันนี้ไปเรียนเหมือนเดิมนะครับผมแต่ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวอีกเรื่องนึงขอเลยสงสารย่าบ่นทุกวันปั่นจักรยานลงน้ำให้ขี้ดินกระเปิดหลังกระเป๋าเต็มเลย
ทำงั้นทำไม
เพื่อ
อนุปั่นจ้างคนจะมา
มันไม่ได้ปั่นกลางฝนมึงปั่นลงน้ำคู ไอ้ส้นตีน
ไม่ถ้าฝน
อ๋อล้างล้อ
แล้วฝนตกจะปั่นกลับมาทำไมอ่ะ
อยากกลับอะ
เอาแล้วคนตีนวะเนี่ย
ดีเฮ้ยละ
พี่เป็นคนบอกว่าถ้ากลับก่อน4 โมงแล้วมันจะ4 โมงอยู่แล้วอะ
ไม่ถ้ามันจำเป็น
ไม่แล้วฝนมันตก
ตอนแรกกูคิดว่ากูจะเอารถกระบะไปรับมึงกูคิดไว้แล้วแหละแต่ว่ากูขี้เกียจแค่นั้นแหละ
ถ้ามันจำเป็น
ไม่แล้วสรุปเสื้อมันซักเองมันอ่ะ
รักเองเห็นมันแช่อยู่
ซักเองเปล่า
ซักเองใช่ไหมต้องทำเองนะ กินเข้าไปข้าวกินเข้าไปยัดหาไป
แล้วทำไม
แล้วอุปกรณ์การเรียนขาดอะไรจะได้ไปซื้อให้พูด
ไม่ค่อยค่ะ
อ๋อเฮ้ยโอ้ย
โอ้ย ไอ้หลาน
แล้วก็ดินสอปากกา
มีแล้ว
ยางลบอะไรอ้าว
มีแล้วแล้วไหนบอกขาดเยอะอยู่
สรุปไม่ขาดอ่ะจบ
โอเคแค่นั้น
เดี๋ยวจัดเซตมาให้ขาดอ่ะ พูดคุยไม่รู้เรื่องเลยเว้ย
กินไปเลยครับกินไปเลย
ครับผม
โอเคครับก่อนในหลังจะไปโรงเรียนวันที่3เราไอ้ไปเอาตรงมาเจียวสักอันหนึ่งมันจะเรียนเก่ง
พี่มันจะเมาหลับเอานะ
ไม่เมาใบเดียวไปเอามา
มันจะหลับในคาบเรียนเอานะ
ส้นตีนเนี่ย เคี้ยวกระท่อมแล้วหลับเลย
แล้วเนี่ยอ้าว
ปัญญาอ่อน
เฮ้ยเนี่ยฝนตกเนี่ยเฉานะกูบอกก่อนไม่ใช่แดดจ้านะ
ทำเป็นรู้มาก
ปัญญาอ่อนนะเว้ย
มึงให้คนกินท่อมเหม็น
มันไม่เป็นอะไรหรอก
แล้วถ้าเขาบอกว่าฝนตกแล้วเคี้ยวใบกระท่อมถ้าจะหลับทำให้เฉาเนี่ยทำให้หมดเรี่ยวหมดแรง
ไม่เอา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 ไม่
ดี
เอาพกไปเฉยเก็บไว้กินตอนเที่ยงตอนเตะบอล
มี กูจะด่ามันเอานะพี่
เอามันไม่ผิดกฎหมาย
มันผิดกฎหมายเหรอ
แล้วตัวซ้ำนี่กินใบกระท่อม
แต่เขาให้อายุ18ไม่ใช่เหรอ
เออแล้วนี่มันเพิ่งเท่าไหร่
อีก8 ปีเอง
พี่หาเรื่องให้มันโดนเข้าคุกละ
จะอย่างนั้นตามใจ
แล้วแต่
งั้นก็ไม่ต้องเข้าแก๊งไง
อย่าคิดว่ากูงอแล้วแต่มึงไงล่ะมึงจะกินไหมล่ะ
นี่อย่างนั้นน่ะ นี่ก็ได้เห็นไหมล่ะอุ้ยมันเหลืองลัง
<laughs>
อุ้ย เอาเก็บไว้ไป เก็บไว้กิน
อย่าคายกูทิ่มหน้า
ใครกูตบนะบอกก่อนแล้วไปโรงเรียนได้แล้วเวลาเนี้ยไป
เดินไปเลยวันเนี้ย
จะน้ำจะได้มันดีดขึ้นหลัง
มันกลืนมันไม่คาย
ไปจักรยานรถมึงอยู่ไหน
ไป
เดินเดินอย่าเอาทำไมตูดเป็นงั้นน่ะ
ไปเลย ไปเรียนเลยนะมึงอย่าให้กูรู้ว่ามึงโดดนะอย่าให้กูรู้ว่ามึงแอบไปดูดยาหลังโรงเรียนนะตัวสำนีเลยเจ้ะผู้บ่าวสำน้อยที่ดูดยานั่นนี่ เนี่ยรถดีๆดูมันทำเข้าดูมันทำเข้า ชงโชกอะไรพังหมดมันเคยโมโหไอ้แล้วมันจีบมันเนี่ยแล้วมันบอกว่าไม่สนใจกูไม่ได้เป็นคนซื้อจำได้ไหมมันเคยพูด
เคยตรงนู้น
เดี๋ยวมึงจะโดนไม่ใช่น้อยเดี๋ยว เซิร์ฟสกงเซิร์ฟสเก็ตดีๆกับพลแม่งละ ไม้ผูขี้หัวมันก็ดีมั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวมึงมาดิ แม่งมึงจริงๆมานี่เลย
ทำไมมึงช้ามึงสายแท้วันนี้มันอะไรแล้วมันจะ8 โมงแล้ว
จะ8 โมงจะสายแล้วไปเลยไปขึ้นรถ ไปเรียนเลย
ได้ตังค์หรือยัง
ยังไม่ได้
แล้วมึงจะไปไหน
ไปเลย ไม่ต้องเอาไปเลย
ไร้จัดอ่ะ
พี่ไปจะวอนเอาตังค์ไม่ได้เลย
อ้าวใส่รองเท้าถูกไหมน่ะ
รองเท้าเปียกครับย่าบอกให้ใส่อันนี้แทน
เพื่อนจะแก้
ใส่ไปโรงเรียนนะมึงโดนเพื่อนแกล้งนะกูบอกก่อนมึงใส่เนี่ยไปอ่ะ
หาย
มันหาย
โดนขโมยแน่
มันหาย
นู่นรองเท้าสตั๊ดนู่นนี่ไป
มันจะหายนะกูจะบอกก่อนนะไปใส่ยีซี่มา
พูด ไป โอ้โหพี่เอายี่เลย
รองเท้าแตะยีซี่
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
ไปไหนไม่ต้องใส่
หายใส่ไม่ได้ มันจะหายพูดจริง ไม่ได้
เนี่ยคู่ซิปมึงเนี่ยสูงยามเนี่ย
นี่
รองเท้าตัวนี้หายาก
ตัวนี้ไม่ได้ครับตัวนี้หมดแล้วด้วยไม่มีขายแล้วด้วยเก็บเลยเก็บเลยใส่คู่นี้เลย
เหลือแล้วหมดแค่นี้
นั่นแหละ
เด้อนั่นแหละไปเรียนใส่แตะมึงนิ่มจริงๆเป็นไงเดี๋ยวมานี่เอาเป๋ามาดูดิ before after วันแรกมึงดู ทำไมเป็นงี้
ทำไมสกปรกอย่างนั้น
เก็บนิดนึง
ไหนดูสมุดเนี่ยมึงเอาไปจังเนี่ย
เอาไปแล้ว
มีอะไรบ้าง
บุหรี่ซองหนึ่งเลยนะ
แล้วใครว่าไดโนเสาร์เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่มีว่ะ
มึงเอาสายชาร์จไปโรงเรียนทำไม
ไอ้ลางมึงเอาสายชาร์จไปโรงเรียน
มันติดอยู่ในกระเป๋า
อ๋อมันเป็นที่ติดอยู่แล้วมงแมสเนี่ยมียัง
โอ้ย มันเอาที่เสียบ power bank อะไร
มงแม้จะไม่มี
แล้วทำไมไม่ตีนู่น เดี๋ยวไม่ดีเอาใส่
ไปเตรียมมงแมสมา
เนี่ยสียังใหม่นะเนี่ยไม่ได้เคยใช้
ใหม่ สียังใหม่ยัง
ไปเรียนเลยนะแล้วอย่าดื้อนะ
ไอ้แมสอยู่ใต้เบาะไปไหนแมสอยู่ใต้เบาะรถกู เอ้ยมันวุ่นวายอีกไอ้หลังไอ้
อย่าให้ครูต้องตามนะมึง
ไปเอาแมสมานี่
แม่งวันแรกครูตามเลยไปตบหัวครู
<laughs>
ไปตบหัวครูกูได้ข่าวมานะอย่าคิดว่ากูไม่รู้เอา
นี่แมน
แมท
อันนี้เฮ้ยเดี๋ยว
ทำยังไง ทำยังไง
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว เมื่อวานนั้นกูให้ไป2 อันไปไหนละ
ให้เพื่อนเหรอ
หนูใช้เช้าเที่ยงเพราะมันเปียก
แมทเปียก
เปียกฝนหรือเปียกน้ำลาย
น้ำลายอยู่ไง เปียกน้ำลายกู
มึงพูดว่าไง มึงพูดว่าไงนะ
เปียกน้ำลายกู
ไปเลย
ตีเด็ก
ขึ้น ไอ้มอเตอร์ไซค์ซิ่ง ขึ้นเลยขึ้นมอเตอร์คอร์ส
แล้ว อย่าให้เห็นว่ากลับมาเลอะอีกแล้ว
ถ้ามึงเลอะอีกนะมึงโดนแน่นะ ก่อนไปคนทำไง
ขอบคุณครับ
ขอบทำอะไร
ขอบคุณครับ
มึงขอบคุณอะไร
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีย่าด้วย
ย่าสวัสดีครับ
ไปเลยเอาไป
เออ
ตังค์ยังไม่ได้
ตังก็ไม่ต้องอ้าวมันต้องใช้เหรอ
จะเอาแต่ตังค์อย่างเดียวเลย
มึงอย่ามา
ข้าวก็ข้าวฟรีไปก่อนที่กูจะเตะหลัง
สำเพลง ไปข้าวกินอิ่มแล้วไปเลย
ไปนู่นไปกิน
ไปขอเพื่อนไปขอเพื่อน
ข้าววัดนู่น
อะไรอ่ะ
ด้วยว่าไปแลน
รถกลับมาเห็นร่องก็หยับลงไปนะกระเด็นกระดอนที่โคลนเต็มเสื้อไปหมด
อย่านะฟังนะ
ครับผม
ขี้คงขี้โคลนนะอย่าลงไปลุยรู้อยู่ว่าอยากกลับไปจุดเดิม
ลุยมากูก็ฟาดแค่นั้นน่ะ
เอาไงเอาตังค์เท่าไหร่
30เหมือนเดิม
โอ้
ให้วันนี้ให้แค่25 บาทได้
แล้วเตือนย่าให้10 บาทมันเอาไว้ไหน
อยู่นี่เลยอ่ะ
อยู่ไหน
อ้าวจะเอาไป20
เดี๋ยวให้มันไปให้มันไป
อย่าพี่ปาล์มอย่าไปทำแบบนี้
เดี๋ยว
เออนั้นยาให้มันพิเศษเฉย
อย่าพี่เจมส์หยุดพูดเลย
เอ้ยแต่นั้นย่าให้พิเศษไม่เกี่ยวกันเนาะแล้วอยู่ไหนที่บาท
อยู่นี่
เอาเก็บมาใส่กระปุกไว้
ไปเลย
ไป
ไปเรียน
ทำยังไงยังไม่พูดเลย
สวัสดีครับ
เอ้ย
ถอยมาจอดที่เดิมเลย
ให้มันถอยไปจอดที่เดิมจอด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 
นู่นพี่ตรงพี่ตี
จอดจอดจอด
เอาหนึ่ง
ครับ ไปยังครับ
ยัง
อ้าวครบทุกคนหรือยัง
หวัดดีครบ
ครบทุกคนหรือยัง
ตะโกนหวัดดีเลยเดี๋ยวเขาก็ได้ยินกันเอง
ครบทุกคนหรือยังตบจะดี
พูดเร็วๆหวัดดี
สวัสดีครับ
ดีถึงโรงเรียนอ่ะ
หวัดดีให้กูได้ยิน
พี่พงษ์พี่พาละละไปเลย
ต้องหวัดดีนะ
นู่นป้าอยู่ข้างในสวน
เออ
จำตากูรีบ
สวัสดีครับ
เออไป
ไปเรียนแล้วบางคนนี่ถอดออกทำไม
เพื่อนขโมย
เดี๋ยวยังพูดไม่จบ
เฮ้ยเพื่อนขโมยไอ้ไม่โกหกแล้วมันบอกเพื่อนขโมย
เฮ้ยเพื่อนขโมยจริงตอนนั้นไงที่เรารู้เรื่อง
โอเค
เดี๋ยว
ไปขอคืนนี่
หนูไม่รู้แล้ว
เออช่างโคตรแม่งอะไปมึงจะไปไงก็ไปไปตามยถากรรมมึงไง ดูตูดแม่งดิ
กลับมานี่ก่อน
เฮ้ยกลับมานี่เลยมึง
มานี่มานี่กลับมานี่ มานี่เดี๋ยวนี้
ไม่ได้ไปดีหรอกวะเนี่ย
น้องกันแต่งตัวเร็วๆนะลูกนะ
มานี่
อะไร
เอาอีกแล้วใช่ไหม กระแทกโชกรถทำไม
ก็ยกรถลงเองหนูยืนเฉย
ให้มันไปไหม ให้มันไปอย่าไปฟาดมันเดี๋ยวให้กูจัดการเองที่โรงเรียน เพราะไอ้นี่แอบดูดกัญชาหลังห้องน้ำหลายที
ไปเลยไป
ไปให้พ้นเลยนะแล้วไม่ต้องกลับมา
ไปเลยไปนอนโรงเรียนเลย ไปเลย
เอาเงยหน้ามองทำเผินเหรอ
เฮ้ยมึงคนตีนี่หว่า เฮ้ย คนตีนี่หว่า
ไป
เอา
ไอเด็กสมัยนี้ ไปเลยนะ บ๊ายบาย มันจะไปเรียนปะวะทำไมมันเฉื่อยอย่างนั้นนะ
ว่าหลอกแน่เลยว่ะพี่เดี๋ยวเข้าร้านเกมชัวร์
เดี๋ยวจะไปสำรวจมันสวัสดีครับคุณไนท์
อ้าวสวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้มาทำอะไรครับมาตรวจสอบไอ้หรั่งใช่ไหม
มาดูไอ้หรั่ง
ตอนนี้ผมมาดูไอ้หรั่งนะครับผมว่ามันเป็นจังไดบ้างนะตอนนี้เป็นเวลา 3:20 มันน่าจะได้เข้าแถวตรงนี้แหละเนาะ
อยู่ตรงนั้นหมดเลยแต่ว่าไม่รู้มันคนไหนแค่นั้นเอง
มันไกลพอสมควรเลยแต่ว่า มันเลิกกี่โมงวะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวกูจะลองดูเนี่ยนับเดี๋ยวนับตั้งแต่แถวเลิกพอแถวเลิกปุ๊บแล้วเราจะจับเวลาเลยว่ามันกลับบ้านจริงไหม กลับกี่โมงแล้วทำไมตาโหลขนาดนั้น
ผมยังไม่ได้นอนเลยครับ
ผมว่าเราควรขับเข้าไปหน่อยใกล้ๆหน่อยดีไหม
ก็ได้นะ แล้วแต่พี่ เหลืองเหรอเหลืองจัดเลยเหรอพี่ เอาดีๆ พี่ กูเจอ ต้นตอแล้วนี่เกือบทำให้เราโดนรถชนวันนั้น
ไหน
ไอ้คันขาว
เฮ้ยใช่เหรอ อ้าว เป็นเรื่องละงานนี้
ได้มีไฟ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแล้วเข้าไปมันจะวนรถได้ปะวะ
วนได้
ก็อยากให้คนดูเห็นนะว่าโรงเรียนเป็นยังไง
เขากำลังสวดมนต์กันอยู่
ผมว่าโอ้โหสวดมนต์ตอนเย็นนะครับ
แล้วไอ้พวกตรงนู้นมันไม่มานั่งกับเขา
น่าจะมัธยมอันนี้น่าจะประถมไอ้หลังน่าจะอยู่ตรงนั้นแหละว่าโดนครูด่าอยู่หรือไม่ก็ทำอะไรผิดสักอย่างหรือไม่ก็ ลุกละลุกละผู้หญิงลุก
ตอนพี่เรียนเขาให้ผู้หญิงลุกก่อนปะ
ให้ผู้หญิงลุกก่อนแล้วกูก็หงุดหงิดกูก็เดินไปตบผู้หญิง แล้วบอกว่าให้ผู้ชายลุกก่อน
แล้วก็ให้ผู้ชายออกก่อน
ใช่ลองงี้เราไม่รู้ว่ามันจะอยู่ยังไงแต่ว่าลองจับเวลาดูคือน่าจะเลิกประมาณ 3:30 อ่ะมันน่าจะเลิก
อีก6 นาที
3:30
เฮ้ย7 นาที
เพี้ยนแล้วเนี่ย
เพี้ยน
มาอีกสักหน่อยมา
ไม่ได้นอนเลย โอ้โห เอ้ยฟอกดีไหมเนี่ยไอ้ที่ พี่ตัดดอกได้ไหม
จบ แบบนึงนะครับทุกคนแต่ว่าไปซื้อเสื้อกันก่อนได้ไหมให้คนดูอยู่ตรงนี้เราไปซื้อเสื้อก่อนได้ไหม
เอาดิ บอกเลยราคาเท่าไหร่ พูดดีราคาอะไรเท่าไหร่
จ้องไอ้นั่นอยู่ว่าใช่มันหรือเปล่า ว่ามันที่ปาดหน้าเรานี่ครับเสื้อ350 บาทไปซื้อกันนะครับขอบคุณครับแต่ว่าเดี๋ยวไปดักรอตรงนั้นดีกว่าว่าเขาปล่อยละนู่นโอ้ยแต่มันก็ต้องไปเอาจักรยาน แล้วมันก็จะปั่นออกข้างหน้านี้ ถ้าทุกกูสังเกตนะมันอยู่ไหนวะหรือว่ามันหลงฝูง เอ้ย
ไอ้นี่เดิน
มีแต่คนแต่งแล้วแต่วะ
เนี่ยก็มีแต่ซูมเข้าซูมออกเนี่ยนะเพราะต้องหามัน
ทุกคนมันอยู่ไหนวะกูว่ามันไม่ได้มาเรียนแน่เลยวันเนี้ยกูว่ามันไปหลบอยู่ไหนสักแห่งหนึ่งอะ
หรือมันไม่เข้าแถวมันไปหลบอยู่ตรงจักรยานมัน
โอ้โห จักรยานน้ำลายจักรยานมันใหญ่ปานนั่นเลยบ่ให้มันหลบได้เลยเหรอ
ไม่ใช่มันก็แอบมันก็ไปแอบไงมันขี้เกียจมาเข้าแถวไงเพื่อนชวนไป
เดี๋ยวไปดูเฮ้ยเดี๋ยวกูเห็นอีกกลุ่มหนึ่งกูเห็นอีกกลุ่มหนึ่งซูมลงไปกูเห็นอีกกลุ่มหนึ่งไง
ทุกคน เจออีกกลุ่มนึงละ
กลุ่มนี้โอ้โหกลุ่มนี้มีแต่ผอมแห้งแรงน้อยไม่น่าใช่วะ ไม่น่า
หรือมันโดนรุ่นพี่ย่ำเข้าให้แล้วมั้ง
ไอหลังเลยมันอยู่ไหนวะ
ก็ทุบหมกป่าแล้วมั้ง
เอ้ย น้องกูมาแล้วด้วย
เลิกเรียนปุ๊บต้องกลับครับ
ทำไงก่อนมาถึงแล้วเนี่ย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับน้อง
น้องพ่อ มึงไปไหนมาเมื่อกี้มึงเห็นไหมว่ากูไปโรงเรียนมา
ไปเที่ยว เห็น
เอาดิเห็นเหรอมึงนั่งอยู่ใช่ไหม
เพื่อนอย่างคนตีนเลย
พูดว่า
ตั้งแต่ที่มันแบบแต่ก่อนก็ทะเลาะวิวาทกับหนู พอเห็นรถพี่ปุ๊บเฮ้ยเพื่อนเราเพื่อนรักกันไหมหนูงงว่ามันเป็นเพื่อนรักหนูตอนไหนวะ
เฮ้ยนู่นมาแล้ว
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
ไม่สนหรอกโอ้โห
เนี่ยโรงเรียนก็ไปทำกิจกรรมอะไรอ่ะ
แล้วมึงไปดูในคลิปนะโคตรสว่างอะแล้วครูเขาให้นั่งทำอะไร
ฮะ
สวดมนต์เหรอ
ไม่
มึงยังเป็นเด็กใช่ไหมกูถามจริง
ฮะ
ดูดิ หันนี่ ขี้แต่งใส่กางเกง
ไอ้หลัง
เปียกใช่ไหม
โอ้ยไอเด็กขี้แต่
หนูลื่นล้มทำเป็นอยู่ดิ
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วมึงได้แผลมาจากไหนอ่ะ
กูกำลังจะถามพอดีเลยเมื่อกี้
อันนี้เหรอ
เออ
โอ้ได้แผลมาจากนี้ไง
โอ้ย
แล้วกางเกงเข้าวินไปอีกน่ะ
ไอ้หลัง
มึงได้ใส่กางเกงในไหม
ไม่ได้ใส่มา
แล้ววินของมึงไม่ใช่วินธรรมดาเหมือนคนอื่นของมึงวินต้น TikTok
ไม่มันความรู้สึกยังไงวะแบบว่าไม่ได้ใส่กางเกงในแล้วใส่กางเกงนะ
ได้ใส่กางเกงในไหมเนี่ย
เครื่องอ่ะ
ไอ้หลังทำไมไม่ใส่
ลืมนิดหน่อย
ไม่ได้ลืมหรอกนี่มึงเก็บนิสัยไปแล้ว
มันไม่ใช่เรื่องที่น่าลืมเลยเรื่องกางเกงใน
เป็นของคู่กายอยู่แล้วเว้ย
เออไหนเอานี้มาดูก่อนหรือว่ามึงจะใส่กากมะพร้าว
เสื้อกันเลอะ
ใส่กากมะพร้าวเหมือนคนสมัยก่อนดีกว่ามั้ง
เอานี่เวลา ไอ้ที่นักมวยใส่
กระโจน
กระจับเอาพลังเป็นเหล็กอะ
ไหนเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยเอากันบ้านมาดูกันบ้านอะไรทำเป็นไหม
อันนี้ทำเป็นไม่ได้ยากหรอกพี่
ขนาดไม่ยากมึงยังได้ตั้งที่20 แล้วถ้ายากเนี่ยมึงคงตกไปอยู่ตะตุ่ม
แต่การบ้านมันไม่ยากไงมัน จะเขียนต่อไปงั้นแหละ
ตอบสองใช่ไหมล่ะ
อันนี้สังคม
ไหนลองดูลายมือดิอยากดูลายมือมึงว่ะ แล้วดูมันตีเส้น
นี่มึงตั้งใจไหมเนี่ย
ตั้งใจแต่มันไม่รู้ไงว่าต้องตีสีอะไร
เดี๋ยว มึงดูมันตีเส้น
มึงใช้บรรทัดหรือใช้สมุดตีอ่ะ
ไอ้ลาง อะไร
โอ้ยตีเกือบครึ่งหน้ากระดาษอ่ะ
อะไรเออ10 เต็ม 10เออ นี่แหละลอกเพื่อนได้เปล่า
ไม่หลอกครับไม่ได้หลอกนั่งทำเอง
แล้วเพื่อนมีลอกมาลอกไหม
มา
เพราะว่าเก่งเหรอ
ใช่
เหลืองนะปีนี้ อันนี้6 เต็ม 6เออคะแนนมันได้เยอะเว้ย
ไอ้หลังไม่ลายมือสวยอย่างวะน่ะ
ลายมือครู
อ๋อ
อันนี้ลายมือครู ไหน
นั่นแหละการบ้าน
แค่นี้เหรอวะ
เพิ่มต่อ
โอเคโอเคโอเค
ไปซักเสื้อผ้าอาบน้ำกินข้าว
ถือว่าตั้งใจเรียนอันดับแรกเอาการบ้านไปวางไว้แล้วก็
อาบน้ำใส่เกงในด้วย
อาบน้ำกินข้าวแล้วก็มานั่งทำกันบ้าน
แปรงฟัน
โอเค
ทำเสร็จค่อยเล่นเฮ้ยเอาเสื้อผ้าไปแช่ก่อนนะโอเคไหมเนี่ย
อุ้ยเรื่องเหงื่อ
อ่ะ
นี่ทำไมเหงื่อเป็นอย่างนั้นนะ
อาบน้ำก่อนดีไหมมึงเนี่ย กูร้อนแทน
เออไป
มันร้อนอ่ะ
ไว้เหี้ย
อาบน้ำ
เสื้อโคตรเลอะเลยหลัง
เออ ไม่เล่นอะไรวะหลังวะ
มึงเข้าแปลงเกษตร เกษตรแล้วเนี่ย
มันเปื้อนเหงื่อแล้วก็โดนนู่นโดนนี่เยอะไปหน่อย ไปลื่นล้ม
เหมือนมึงโดนกระทืบอ่ะ